สวัสดีนะครับผม ชาว YouTube นะครับ วันนี้กับผมนะครับผมช่อง TUM shop นะครับผมก็จะมาแนะนำมารีวิวนะครับผมอุปกรณ์ซ่อมรถนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ก็ เท้าความไปเลยนะครับผมก็คือชุดนี้เป็นชุดเช็คหัวฉีดนะครับผม 12 โวลต์ นะครับผมเป็นแนวทางสำหรับพี่ๆช่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ก็พี่ๆครับผมตัวนี้ก็คือ ชุดเช็ค นะครับผม หัวฉีดนะครับผมสำหรับพี่ๆช่าง นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่นะครับผม สนใจนะครับ หรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้การเช็คหัวฉีดนะครับผมซึ่ง ตัวระบบนี้นะครับผมเครื่องนี้นะครับผม ราคานะครับผมเขาอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับผมประมาณ 400-500 นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ของเขาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นกล่องประมาณ มือหนึ่งนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด 3-4 สเต็ปนะครับผม นะครับ ก็การใช้งานนะครับผมตัวนี้ นะครับผมเรานำชุดนี้นะครับผมไปต่อกับหัวฉีดนะครับผม หัวฉีดของเราก็จะมี2ขั้วเนาะครับ เราก็เอาไปเสียบเข้าไปเลยนะครับผมมันเสียบได้ทุกรุ่นเลยนะครับนี่ เสียบได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมเพราะว่าของเขามีหัวมาให้พอดีเลยนะครับผมเราก็เสียบเข้าไปนะครับผม นะครับ แล้วก็ สาย2เส้นนี้นะครับผม เขาคีบกับขั้วแบตนะครับผม ขั้วบวกขั้วลบนะครับผมพี่ก็หาแบตเตอรี่นะครับผมเอาไว้คีบนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม สถานะมันก็จะขึ้นนะครับ ผมเราก็สามารถ เป็นโหมดเซตนะครับผมแล้วก็สามารถ ตั้งค่าได้หลายรูปแบบเลยนะครับผมเดี๋ยว หาแบตเตอรี่นะครับผมมาเช็คกันเลยนะครับ ครับผมต่อไฟเข้าไปนะครับผมเราก็จะดู นะครับโหมด1โหมด2โหมด3โหมด4นะครับผม โหมดนี้แล้วตัวนี้ก็รีเซ็ตนะครับผมตัวนี้เราก็ เอาไว้เปิดหัวฉีดนะครับผม นะครับนี่เลยนะครับโหมด1โหมด2โหมด3โหมด4นะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับ มาครับผมก็มา test กันเลยนะครับผมจะเอามิเตอร์มาวัดนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ step 1กันเลยนะครับ step 1พี่ก็ ท่านผู้ชมก็กดตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวพอผมก็จะ ดูนะครับผมว่ามันกี่โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับบอกได้เลยเราสามารถรู้ว่ามันยกกี่โวลต์นะครับผมนี่นะครับ เราก็กดนะครับผม นะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับ step 1มันยกนิดเดียวนะครับผมนี่ครับ3โวลต์นะครับผม แล้วก็ reset ใหม่นะครับผม แล้วก็ไป step 2นะครับผม step 2เราก็ลองยกดูนะครับ4โวลต์นะครับผมเมื่อกี้ นะครับผม step 3นะครับแล้วก็ กดดู5โวลต์นะครับผม step ต่อไป step 4เราต้องกด reset ด้วยนะครับแล้วก็กด1 2 3 4ครับผมแล้วก็ดูนะครับผม step ที่4 5โวลต์นะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับผมเขาก็จะฉีดนะครับผม เปิดแบบทีๆเลยนะครับผมนี่นะครับเห็นไฟกระพริบไหมครับ ก็ การทำงานก็จะเปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับผมที่ผมต่อนะครับผมให้ดูโวลต์นะครับผมตัวนี้เขาจะต่อกับหัวฉีดนะครับผม ท่านผู้ชมก็เอาหัวฉีดนะครับผมต่อเข้ากับชุดนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาสายแรงดันนะครับผม ก็ใส่ ตัวปั๊มก็ได้นะครับผมหรือว่า จะ test ล้างหัวฉีดนะครับผมก็นำสเปรย์มาล้างได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าใช้นะครับผมชุดหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็มา test ระบบแบบ ดูไฟ นะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม ครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับผม นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนมีข้อสงสัยนะครับผมหรือว่าอยากได้อุปกรณ์แบบนี้นะครับผม ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม หาลิงก์นะครับผมการสั่งซื้อให้ท่านผู้ชมได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่น่าใช้แล้วก็ไม่แพงนะครับผม แต่ก่อน สินค้าพวกนี้นะครับผมมันจะมีราคาแพงมากเลย นะครับผม ก็ลอง เล่นดูก็ได้นะครับนี่เลยครับ step หนึ่งนะครับผมเราก็ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ ต่อน้ำมันเข้านะครับผมแล้วเราก็ กดดูนะครับผมมันจะขึ้นนิดเดียวนะครับผม เนี่ย นะครับผม แล้วก็กด reset นะครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับผมเอาไว้ test หัวฉีดนะครับผมเอาไว้ล้างหัวฉีดนะครับผมก็ ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็5นะครับผม ตัวนี้เขาก็จะกระพริบกระพริบกระพริบนะครับผมถ้าใช้งานจริงๆนะครับ ผม เขาก็จะฉีดฟึบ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 นะครับผมตามจังหวะ นะครับผมตามจังหวะที่เรา test นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับผมมีประโยชน์ นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่องTUM shop นะครับผมหรือว่ากดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมหรือว่ามีข้อสงสัยยังไงก็ ฝาก คอมเมนต์นะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับผมที่ช่องTUM shop นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับผมก็ มีทั้ง Facebook นะครับผม Facebook ก็มีนะครับผมหรือว่าจะเป็น TikTok เราก็มี นะครับผมก็ช่องTUM shop นะครับผมลองค้นหาดูได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าครับขอบพระคุณครับ